สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์วิบากแท้นะครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์แปลงนะครับมาจากตัวถัง ฮอนด้าบีท นะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนใส่เครื่องของ Honda Sonic ครับ Honda Sonic 4 จังหวะนะครับ โดยการใส่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ การจะใส่ตัวเครื่องให้เข้ากับตัวโครงบิดนะครับก็คือต้องใส่ตัวแปลงครับตัวแปลงหูจับนะครับก็มี2จุดนะครับตัวนี้ต้องทำหูแห้งลงมาครับเพื่อหิ้วเครื่องครับแล้วก็ จะมีตัวล่างครับจะใส่ได้พอดีครับตัวของหูจับนะครับ แล้วก็มาแปลงชุดหน้านะครับตัวนี้แปลงชุดหน้ายกชุดของ DX3 มานะครับ แล้วก็มาใส่วงล้อนะครับขอบ19นะครับ ของแล้วก็ใส่ยาง IRC นะครับ ตัวนี้สเปคยางนะครับ ดูสเปคยางครับตัวนี้จะเป็น ยางอยู่ที่ 70/100 นะครับ ขอบ19นะครับ นี้ แล้วก็มา ชุดหน้าครับกันชนหน้า หน้ากากหน้าครับก็คือของ Mission LED นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ เป็นยางครับตัวนี้เป็นยางคาเมลนะครับ เส้นละ400กว่าบาทนะครับตัวนี้สเปคยางอยู่ที่ 80/100 นะครับขอบ17นะครับ แล้วก็จะมาเดินท่อนะครับ เดินท่อเสียคือท่อลอดครับลอดข้างครับ คือดัดโค้งครับออกซ้ายครับ ชุดนี้ แล้วก็เข้ามาที่ ตัวเฟรมด้านหลังครับให้หลบอยู่ด้านในนะครับ เบาะอยู่ของ SCH นะครับตัวนี้ปาดเข้ารูปนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเครื่องตัวแต่งนะครับตัวนี้จะมีใส่คาบู N4 Arm นะครับแล้วก็ ยืด นะครับก็ตอนนี้ก็ทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับลองดูนะครับดับครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวนี้เครื่องโซนิกนะครับยืดก้านมาแล้วครับ5 มิลนะครับคาบู N4 Arm ครับใส่ cam นะครับ นี้ cam แต่งนะครับ ครับดูเสียงท่อนะครับตัวนี้ ก็พอไปได้ครับแต่อาจจะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ก็เดี๋ยวว่าจะเซตใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามันนะครับ ก็เอาไว้ขี่เล่นๆนะครับ ในป่าในสวนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฮอนด้าบีท แปลงเป็นวิบากนะครับ แต่ใส่เครื่องโซนิกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปการลองการเทสนะครับ การขี่ ในป่าในไร่นะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ